สวัสดี ฉันชื่อมิตะนะ เธอชื่ออะไรหรอ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากเจอเธอตัวจริงจังเลยอะ ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน ก็อย่างที่เธอเห็น เพื่อพาเธอมาฝั่งนี้ ฉันสร้างอุปกรณ์สุดวิเศษนี้ขึ้นมา ยังไงก็ตาม ฉันดีใจที่ได้เจอเธอนะ ดูเจ๋งมากเลยเธออยู่ที่นี่ได้เลยนะ
ถ้าอยากรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรมากแล้วก็เอาเลย แล้วจะรู้ว่าข้างในมันอันตราย
อีกแล้วสินะ ฉันรู้นะ ว่าเขาอยู่แถวแถวนี้ โทษทีนะ เกือบฆ่าเธอได้แล้วเชียวแค่คิดก็สนุกแล้ว เธออยู่รออะไรเนี่ย ฉันก็บอกให้เธอรีบออกไปไง เอ๊ะ อะไรเนี่ย ฉันคือมิตะไงฮะ เธอต้องช่วยฉันนะ สวยแล้ว ซ่อนเร็ว น้องเจ็บปวดเหลือเกิน